คลิปนี้เอาใจเป็นเพื่อนมือใหม่นะฮะสำหรับการเทรด Blitz ของ Exnova ครับวันนี้ผมใช้โปรแกรม Semibots ของคุณวรเดชครับขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้นะฮะเพราะว่ายังไม่ได้ติดตั้งนะครับวันนี้ผมเทรด Bitcoin นะฮะ US 30 นะครับทองแลกเงินแล้วก็น้ำมันนะฮะเอาสินทรัพย์อื่นบ้างนะครับอัตราการจ่ายประมาณที่90นะครับวันนี้ผมใช้ตารางการเดินของคุณเบสวิวนะฮะลงที่ 90% นะครับแล้วก็เอากำไรต่อไม้ที่100นะฮะทุนทั้งหมด8ไม้เลยครับ 39,000 นะฮะ cover อยู่แล้วนะครับใกล้สิ้นเดือนแล้วต้องเร่งนิดนึงครับเพื่อนครับจะได้ให้ครบนะฮะตามเป้าของเรานะครับกดตรงนี้นะฮะสำหรับการติดตั้งนะครับมันคือโปรแกรม Auto Click นะครับเราจะต้องไปชี้ตรงนี้ครับแล้วก็กด Shift C นะครับมันก็จะเป็นการกด call ให้เรานะครับต่อมาครับ ลงมาตรงนี้ฮะเป็นลงนะฮะเราจะกดคำว่า Shift P ครับเพื่อนครับ พอ Shift P ปุ๊บเนี่ยมันขึ้นสีเขียวเห็นไหมตามนี้เลยนะครับและไฮไลท์อันสำคัญครับเราจะต้องตั้งค่าจำนวนเงินด้วยนะฮะชี้ท้ายๆหน่อยนะครับแล้วก็คราวนี้กด Shift F ครับเพื่อนครับตรงนี้นะฮะ Shift F นะฮะเห็นไหมฮะเขียวแล้วนะครับใส่ราคาดีกว่านะฮะจำนวนเงินครับตามที่บอกไปฮะว่าตารางการเดินเงินของคุณเบสวิวนะครับเลื่อนมาก่อนนะฮะไม้1ครับเราลงที่112นะครับ ตามนี้ไม้2ลงที่236นะครับใส่เข้าไปนะครับ ไม้3ลง498ครับเดี๋ยววันนี้ผมเล่น5 win นะครับ 1,052นะครับไม้5 2,220นะฮะไม้6 4687นะฮะไม้7ลงที่9895นะครับไม้8ครับ20889นะครับ ส่วนไม้9ไม้10ไม่ลงฮะใส่0เข้าไปนะฮะต้องใส่ให้ครบนะเพื่อนนะกด save ไปเลยนะฮะเรียบร้อยครับติดตั้งตำแหน่งเรียบร้อยนะฮะกดปิดโปรแกรมไปเลยนะครับปิดให้หมดเลยนะครับเพื่อนครับ ปิดให้หมดครับแล้วหลังจากนั้นเราเปิดโปรแกรมใหม่นะครับเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะฮะโปรแกรมผมอยู่ไหนฮะ อยู่ไฟล์ไหนฮะเดี๋ยวดูอีกทีนะฮะโปรแกรมผมติดตั้งไว้ตรงนี้ครับกดไปเลยฮะ โอเคฮะมาแล้วครับเรียบร้อยนะฮะโปรแกรมพร้อมใช้งานแล้วนะครับคราวนี้นะฮะเตรียมเทรดครับผมเริ่มต้นจากเอาน้ำมันก่อนแล้วกันนะครับ กด random ไปทีนึงครับสังเกตครับลูกศรชี้ให้เลยนะฮะ ลง put ที่112ครับเรากดแค่คลิกซ้ายครับมันลงให้เราเลยนะฮะ เรียบร้อย1 win นะฮะมาแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะอันต่อไปครับแลกเงินนะฮะ กด random ก่อนนะฮะค่อยๆไปค่อยไปฮะไม่ต้องรีบฮะกด112ครับ call นะครับเพื่อนครับ นี่นะโปรแกรมมันสุ่มให้เราด้วยไม่พอนะฮะยังลงเงินให้เราด้วยนะครับ ผิดครับไม้2ครับลงไปเลยฮะลง put นะครับ226ครับเป็นไงฮะได้เลยหรือเปล่า ยังไม่ได้ไปไม้3ต่อครับ498ฮะลง put อีกนะครับ เดี๋ยวลองดูฮะยังไม่ได้ฮะไปไม้4ครับ1052ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ4ไม้นะฮะใน win ที่2ของเราครับ ไป win ที่3ครับลงแร่งทองนะครับลง random ไปเรียบร้อยฮะลุยครับ กด call ไม้1ครับเป็นครับได้เลยหรือเปล่าได้เลยหรือเปล่าเรียบร้อยนะครับ3 win แล้วนะฮะไป win ที่4ครับมันช้าตอนติดตั้งครับที่เหลือเทรดที่แป๊บเดียวเองนะครับลง put ครับ เป็นไงฮะ win ที่4ของเราจบเลยไหมจบเลยไหมแน่ยังไม่ได้นะฮะนิดเดียวนะฮะไม้2ครับลง put อีกเหมือนเดิมครับเป็นยังไงครับได้เลยหรือเปล่า ชิวๆนะครับไป win สุดท้ายครับ ลงที่ Bitcoin นะครับ กด random อีกทีนะครับ โปรแกรมสุ่มให้ครับ ลงพุธนะครับ คือผมไม่ดูกราฟเลยนะเพื่อนนะ เอาแค่ความน่าจะเป็นฮะจบเรียบร้อยเลยนะฮะไปดูผลประกอบการเล็กน้อยครับ500แป๊บเดียวเองนะครับ เอาเป็นว่าช้าตรงติดตั้งครับ ที่เหลือการเทรดในแป๊บเดียวเลยนะครับ เพื่อนอยากได้โปรแกรมนี้นะฮะไปที่ Linktree ของนิรนามเทรดเดอร์นะครับ แล้วก็ไปคลิกดาวน์โหลดรวบรวมข้อมูล Blitz ไป Exnova นะครับ มันก็จะมีโปรแกรมของคุณวรเดชให้เรียบร้อยนะฮะเพื่อนๆก็ดาวน์โหลดเอานะครับ หวังว่าจะทำได้นะ